สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมานำเสนอ อ่าวิธีการไล่สายชุดสายไฟสำหรับจอ Android ในยุคใหม่ยุคสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับผมนะครับกับชุดจอ Android ไม่ว่าจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว นะครับหรือ สิบ นิ้วนะครับที่ ชุดปลั๊กไฟเป็นแบบปลั๊กไฟมาตรฐานคือสายไฟขนาด สิบหก พิน นะครับวันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอวิธีการ ดูไล่ให้ดูว่าปลั๊กไฟตำแหน่งไหนคืออะไรอย่างไรครับคือแต่ละยี่ห้อ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับถ้าเป็น สิบหก พินนะครับผมนะฮะอันดับแรกก่อนตัวหลังเครื่องนะครับมันก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่หลายๆอย่างตัวอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดปลั๊กไฟ power นะครับผม สิบหก พินที่ผมแจ้งเมื่อกี้นี้นะครับ สีขาวๆตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ชุดสัญญาณ อาร์ ซี เอ ต่างๆนะครับผมเช่นจอเพดานเป็นต้นนะครับผมนะฮะ ตำแหน่งนี้สำหรับชุด แคนบัส ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ได้เสียบนะครับนะฮะถ้าเป็นรถที่ไม่มีกล่อง แคนบัส ก็จะไม่ได้เสียบ นะครับหรือว่าเป็น option ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่จะเว้นว่างเอาไว้นะครับ อ่ารูเล็กถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี หนึ่งนะครับผมนะฮะ จะมี pin ใหญ่แล้วก็จะมี ยู เอส บี สอง เป็น pin เล็กนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของแจ็คสำหรับเสียบกล้องมองถอยหลังนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่า เสาอากาศหรือเสารับภาครับวิทยุนะครับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าพอร์ตเชื่อมต่อเสียบกับชุดเสา จี พี เอส นะครับผมอ่ะก่อนที่ผมจะมาไล่สายไฟอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของปลั๊กไฟสิบหก พินนะครับก็จะเสียบแบบนี้ครับเสียบเข้าไปเลย นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอ่า พอร์ตเชื่อมต่อแจ็ค อาร์ ซี เอ ต่างๆนะครับผมก็เสียบไปเลยตรงนี้สังเกตนะครับนะฮะมันจะมีเป็นเดือยอยู่ นะครับเป็นเดือยอยู่เราก็ให้มันเข้ากับล็อกนะครับมันจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับก็หันด้านให้ถูกนะครับผมอ่าก็เข้าไปเลยนะฮะ ยู เอส บี ครับช่องนี้เว้นไว้นะครับผมอ่าต่อไปเป็น ยู เอส บี หัวเล็กนะครับผม นะฮะต่อมาก็เป็นในส่วนของ อ่า ยู เอส บี หัวใหญ่นะครับผมเราก็เสียบเข้าไปเลยแบบนี้ นะครับนะฮะช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สำคัญนะครับคือช่องต่อกล้องมองหลัง นะครับนะฮะ ก็มาเสียบที่รูนี้ นะครับผมตรงนี้นะครับผมถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้ต่อกล้องหลัง ต้องเสียบด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีในส่วนของเสารับ Wi-Fi อยู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งอย่างไรก็ตามถ้าไปเจอร้านไหน แล้วเราไม่ได้ติดกล้องหลังแล้วช่างบอกไม่ต้องเสียบให้ลูกค้าย้อนเข้าไปเลยนะครับว่าต้องเสียบครับเพราะว่าถ้าไม่เสียบการรับสัญญาณ Wi-Fi จะ drop ลงแบบเยอะเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสารับอ่าวิทยุเราก็เอาเสามาเสียบได้เลยนะครับผม นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เสา จี พี เอส นะครับ แล้วก็ขันให้ถูกแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เมื่อเสียบครบแล้วก็จะเป็นอ่าประมาณอย่างนี้นะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้ว นะครับที่เป็นปลั๊กสิบหกพินก็จะ เสียบประมาณแบบนี้นะครับซึ่งบางรุ่นนะครับตำแหน่งอาจจะเป็นแบบสองชั้นนะครับผมในส่วนของ ยู เอส บี อาจจะมาอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับผมซึ่ง อ่าตำแหน่งอาจจะเปลี่ยนกันไปแต่ว่าแจ็คหัวจะเป็นเดียวกันทั้งหมดเราสามารถใช้ข้ามรุ่นข้ามยี่ห้อได้นะครับผมนะฮะหมายความว่าถ้าสมมติลูกค้าใส่จอยี่ห้อ A แล้วไปเปลี่ยนมาเป็นจอยี่ห้อ B ถ้าเป็นปลั๊ก สิบหก พินแบบนี้เหมือนกันปลั๊กทั้งหมดก็ใช้ด้วยกันได้ครับผมเหมือนกันหมดนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น guideline นะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะมาสอนวิธีการไล่ตำแหน่งสายไฟของตัวชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะครับผม ครับในส่วนของปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ สิบหก พินนะครับถ้าเป็นจอ Universal มาตรฐานนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเป็นปลั๊กเปลือยแบบนี้นะครับผมนะฮะเราก็จะต้องมาไล่ตำแหน่งดูว่าแต่ละตำแหน่งคืออะไรแต่ถ้าลูกค้าซื้อเป็นพวกจำพวกจอตรงรุ่นนะครับผมอ่าปลั๊ก สิบหก พินก็จะมาพร้อมปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้นะครับผมจะมามาเป็นเส้นเดียวกันนะครับผมนะฮะ นะฮะหรือว่าอ่าแบบนี้นะครับผมซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมนะฮะแต่ในเคสนี้ผมจะมาสอนวิธีการไล่ตำแหน่งสายไฟ เฉพาะในส่วนของอ่าชุดปลั๊กไฟ สิบหก พินนะครับผมนะฮะว่า เป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะซึ่งผมต้องเรียนแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นสินค้าของที่ร้านนะครับทุกชุดนะครับผมแอดมินจะมี guideline แบบนี้ให้นะครับผมนะฮะการไล่ตำแหน่งสายไฟต่างๆให้ซึ่งแอดมินทำเพิ่มให้นะครับผมซึ่ง อ่าตรงนี้จะไม่มีนะครับผมจะไม่มีตามโรงงานทุกยี่ห้อไม่ได้ทำมาแต่ผมทำเพิ่มให้นะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะมาไล่สอนวิธีการดูตำแหน่งไฟนะครับผมอันดับแรกก่อนนะครับ นะครับในส่วนของปลั๊กไฟนะครับผมนะฮะเราก็ต้องมาดูในส่วนของ ชุดชุดไฟ เลี้ยงก่อนนะครับไฟเลี้ยงก็จะมีในส่วนของไฟบวกและก็ไฟลบ นะครับไฟบวกและก็ไฟลบอันดับแรกมาดูที่ไฟลบก่อนแน่นอนครับไฟลบ ของปลั๊ก สิบหก พินก็คือตำแหน่งสีดำนะครับสายสีดำเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นไฟ ground นะครับผมไฟ ground ต่อเข้ากับไฟลบของรถหรือว่าตัวถังของตัวรถนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของอ่าไฟสีเหลืองนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผมตำแหน่งที่มันอยู่ตรงข้ามกันนะครับผมเป็นไฟสีเหลืองตัวนี้ก็คือในส่วนของไฟตรงนะครับหรือไฟอ่าไฟแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งจะมีไฟ สิบสอง โวลต์เลี้ยงแช่อยู่ตลอดเวลานะครับผมตำแหน่งนี้นะครับสีเหลืองนะครับผมนะฮะ ตำแหน่งนี้นะฮะ โอเคนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมไปแล้วนะครับสองเส้น ต่อมาเป็นไฟเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมเส้นสีแดงซึ่งอยู่ข้างสีดำหรือข้างตำแหน่งข้างบนนะครับผมตำแหน่งนี้ จะเป็นไฟสำหรับไฟ เอ ซี ซี ผมนะฮะหมายความว่าถ้าลูกค้าบิดสวิตช์กุญแจไฟเส้นนี้จะวิ่งเข้ามา เป็นตัวไปรีโมทให้เครื่องเสียงติดนะครับผมจอ Android จะติดอัตโนมัตินะครับผมทุกยี่ห้อนะครับผมนะฮะเมื่อมีไฟ เอ ซี ซี วิ่งมากระตุ้นที่ตัวเขา นะครับผมอ่ะต่อมาเป็นตัวด้านล่างนะครับ เป็นตัวด้านล่างจะ แต่ละแต่ละยี่ห้อ สีอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้ลูกค้าจำเป็นตำแหน่งนะครับผมจะตรงข้ามกับ สายสีแดงนะครับแดงเหลืองดำตรงนี้เป็นมาตรฐานยังไงก็ทุกยี่ห้อสีเดียวกันหมดอยู่แล้วแต่ว่า ในส่วนของไฟกระตุ้นอื่นๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอาจตำแหน่งที่มันอยู่ข้างไฟแบตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่เขาเรียกว่า ไอ แอล แอล หรือไฟสำหรับไฟหรี่นะครับผมตำแหน่งนี้จะเอาไปต่อกับไฟหรี่ของรถเมื่อนะครับผมรถ มีเราเปิดไฟหน้ารถหรือไฟหรี่ขึ้นมาปุ๊บจะมีไฟวิ่งเข้ามาที่สายเส้นนี้ สิบสอง โวลต์นะครับมันจะไปส่งให้เครื่องเสียงทำการ drop แสงหรือ dim แสงเองอัตโนมัติตามค่าที่ตั้งเอาไว้ นะครับผมนะฮะอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟหรี่นะครับผมหรือ ไอ แอล แอล นะครับผ่านไปสี่เส้นแล้วนะครับต่อไปนะครับผมตำแหน่งต่อมา ไฟที่อยู่สายตำแหน่งไฟที่อยู่ข้างสายไฟสาย เอ ซี ซี ด้านบนนะครับผมที่อยู่ด้านขวาของ ตำแหน่งสาย เอ ซี ซี นะครับนะฮะบางยี่ห้ออาจจะเป็นสีชมพูหรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นสีน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า เขาอาจจะมีเขียนเอาไว้นะครับเช่น back หรือ reverse นะครับนะครับหรือ back car หรืออะไรประมาณนี้ครับผมสายตำแหน่งนี้นะครับคือสายสำหรับเอาไว้ รับสัญญาณไฟ trig จากกล้องถอยเพื่อให้จอ Android นะครับผมตัดภาพมาเป็นกล้องถอยหลังให้อัตโนมัตินะครับบางคนอาจจะไปติดตั้งจอแล้ว พี่ครับทำไมจอภาพไม่สวิตช์มาเป็นกล้องหลังเป็นเพราะเส้นนี้นะครับคุณไม่ได้ต่อหรือไม่ก็คุณไปต่อแต่ไฟที่วิ่งเข้ามากระตุ้นไม่ถึงสิบสองโวลต์ตรงนี้เจอเยอะนะครับผมตรงนี้ดังนั้นช่างที่ติดตั้งต้องเช็คนะครับว่าไฟ trig ตรงนี้วิ่งเข้ามาสิบสองโวลต์หรือเปล่านะครับผมเพราะเจอเยอะที่ว่าไฟวิ่งเข้ามาจริงช่างบางคนใช้แค่ check lamp check lamp มันห้าโวลต์ก็ติดแล้วบางทีไฟมาไม่ถึงก็ มันก็ไม่ trig นะครับผมอ่า นะครับผมต่อมานะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับห้าเส้นนะครับผม นะครับต่อมา ตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างของ ตรงกันข้ามกับตัว ไฟ trig กล้องถอยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Key Control สองนะครับผม Key Control สอง นะครับผมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับไม่จำสีแต่ให้จำตำแหน่งนะครับอยู่ข้างตำแหน่งไฟหรี่หรือว่าอยู่ข้างใต้ของอ่าไฟที่กล้องถอยนะครับเป็นตำแหน่ง Key Control ที่สอง นะครับผมอ่า ต่อไปนะครับผมถัดขึ้นไปเส้นด้านบนนะครับอยู่ที่อยู่ข้างตำแหน่งของ ไฟ trig กล้องหลังนะครับคือ Key Control หนึ่งนะครับผมเป็น Key Control หนึ่งนะครับผมสำหรับ control ที่พวงมาลัยนะครับเป็น Key Control ขาหนึ่ง นะครับผมอ่าในส่วนของ control ที่พวงมาลัยครับถ้ารถตัวไหนนะครับมี อ่าใช้ key ground ด้วยนะครับผมปลั๊ก Android สิบหก pin จะไม่มี key ground คุณก็เอา key ground ของตัว ปลั๊กไฟที่รถนะครับมาต่อลงกับตัว ground ของตัวเครื่องเสียงได้เลยนะครับผมมันมันก็จะครบวงจรนะครับผมอันนี้ก็เป็น guideline ให้นะครับผมนะฮะโอเค ต่อมานะครับผม อยู่ฝั่งตรงข้ามกับในส่วนของ key หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ไฟเลี้ยงวิทยุหรือ อ่าแอนนะครับผมหรือ antenna แอนนะครับซึ่งตรงนี้แล้วจริงๆแล้ว อ่าก็คือเอาไว้ต่อสำหรับไฟเลี้ยงวิทยุเท่านั้นนะครับซึ่ง หลายช่างช่างหลายคนนะครับอาจจะดึงไฟตำแหน่งนี้ไปเป็นไปเหมือนกับไปเป็นชุดรีโมทให้กับ pre หรือชุดรีโมทให้กับชุดแอมขยายนะครับซึ่งจริงๆแล้วจอ Android ในยุคใหม่นะครับผมแอดมินไม่ค่อยแนะนำให้ดึงตำแหน่งนี้ไปเป็นชุดรีโมทให้กับชุดขยายเพราะว่า จอสมัยใหม่เนี่ยครับผมพวกกระแสต่างๆที่มันอยู่ในบอร์ดหรือเรื่องก็ตามอ่ะมันไม่ได้เยอะนะครับผมระบบกาวมันมันไม่ค่อยดีนะครับผมนะฮะอาจจะมีปัญหาถ้าเอาไปถ้าดึงตำแหน่งนี้ไปต่อแล้วตัวชุดขยายเช่น pre amp power เนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะกระแสไปไม่ถึงแนะนำนะครับให้แยกสวิตช์ต่อไฟ เอ ซี ซี ดีกว่าที่จะดึงตรงนี้เอาไปใช้นะครับตรงนี้เอาไว้เลี้ยงไฟในส่วนของเสาวิทยุอย่างเดียวก็พอนะครับอันนี้คือแนะนำเฉยๆนะครับผมนะครับอ่าต่อมาครบแล้วในส่วนของชุดสัญญาณไฟต่างๆต่อมาจะเป็นในส่วนของชุดลำโพงบ้างนะครับผมชุดลำโพงก็จะมีอยู่อ่า สี่คู่นะครับผมคู่หน้าคู่หลังนะครับผมนะฮะก็จะมีตามสีนี่เลยนะครับผมนะฮะตามสีนี่เลย ครับคู่แรกนะครับผมนะฮะที่อยู่ข้าง ตำแหน่งนะครับ key control หนึ่งนะครับผมนะฮะ คู่สีเทานะครับผมก็คือเทาดำและก็เทาล้วนนะครับผมในส่วนของเทาดำนะครับผมในส่วนของเทาดำจะเป็นลำโพง ด้านหน้าขวาขาลบนะครับผมด้านหน้าขวาขาลบ เทาล้วนนะครับก็จะเป็นในส่วนของลำโพงด้านหน้าขวานะครับเป็นขาบวกนะครับผมลำโพงด้านหน้าขาขวาเป็นขาบวกนะครับผมอ่าตรงกันข้ามกันนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับตรงข้ามกันที่เป็นสีเขียวนะครับเช่นเดียวกันนะครับเขียวดำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลำโพงด้านหลังซ้ายขาลบนะครับลำโพงด้านหลังซ้ายขาลบ นะครับเขียวล้วนนะครับผมจะเป็นในส่วนของลำโพง ด้านหลังซ้ายขาบวกนะครับลำโพงด้านหลังซ้ายขาบวกนะครับนะฮะอ่าต่อมานะครับผมคู่บนสีขาวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าขาวดำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของขาวล้วนนะครับผมนะฮะ อ่าอันนี้เป็นขาวดำนะครับผมแล้วก็ขาวล้วนนะครับนะครับในส่วนของอ่าขาวดำนะครับก็จะเป็นลำโพงด้านหน้าซ้ายขาลบนะครับลำโพงด้านหน้าซ้ายขาลบนะครับ นะครับด้านขวาอ่าอีกเส้นหนึ่งอ่าขาวล้วนนะครับก็จะเป็นอ่าลำโพงอ่าด้านหน้าซ้ายนะครับผม ขาบวกนะครับอ่าคู่สุดท้ายก็เป็นสีม่วงนะครับก็แน่นอนครับก็เหลือก็เหลือด้านเดียวแล้วก็คือลำโพงอ่าด้านหลังขวานะครับผมด้านหลังขวานะครับก็จะมีในส่วนของ อ่าขาบวกแล้วก็ขาลบนะครับแต่ตรงนี้ดูให้ดีนะครับผมนะฮะตำแหน่งปลั๊กสิบหกพินน่ะในส่วนของขาลบจะอยู่ฝั่งขวานะครับเฉพาะในส่วนของอ่าชุดสายสีม่วงนะครับผมต้องไล่ให้ดีนะครับผมนะฮะเพราะว่า อ่าสีม่วงล้วนนะครับจะอยู่ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นสีม่วงแถบดำที่เป็นขาลบนะครับตรงนี้ก็ต้องไล่ให้ดีนะครับผมนะช่างที่ติดตั้งก็ต้องดูก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าอาศัยเอาแต่ อ่าความคุ้นเคยต้องดูนิดนึงนะครับผมซึ่งในส่วนของชุดลำโพงเนี่ยจอ Android ทุกยี่ห้อนะครับสีมัน fix ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ เอฟ อาร์ เอฟ แอล อาร์ อาร์ แอล นะครับคือตามนี้เลยแต่เฉพาะในส่วนของ ชุดไฟ power ต่างๆเนี่ยสีอาจจะแตกต่างกันไปบ้างก็ให้ ไล่ดูแล้วกันนะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับแอดมินก็คงจะแนะนำ การไล่ชุดสายไฟต่างๆเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าพูดตรงไหนที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือว่าไม่ตรงอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็แอดมินก็ขอจบการแนะนำการไล่สายไฟแล้วก็ตำแหน่งชุดสายไฟต่างๆสำหรับจอ Android ในยุค สองพันยี่สิบสาม เอาไว้เท่านี้ด้วยกันนะครับผมนะฮะถ้าสนใจตรงไหนอย่างไรก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับผมนะฮะศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้านะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ